3 ปีก่อนแม่ของนางเอกถูกหวินเยียนขับรถชนเสียชีวิตคาที่ นางเอกไม่เพียงแต่เสียแม่ เธอยังเสียคู่หมั้นของเธอไปด้วย เฉินชวนคือคู่หมั้นของนางเอก เขาปกป้องหวินเยียน และยังโชว์ทะเบียนสมรสระหว่างเขากับหวินเยียนให้นางเอกดู นางเอกแจ้งตำรวจจับหวินเยียนแต่ไม่เป็นผล ในงานแต่งของหวินเยียนกับเฉินชวน นางเอกตั้งใจลากตัวหวินเยียนไปขึ้นศาล เธอจึงถูกเฉินชวนกระทืบ ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นต่างพากันหัวเราะเยาะนางเอก ในตอนนั้นเอง คนที่นางเอกคิดว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาคือชิงโจว เขาคุกเข่าบอกนางเอกว่าเขาชอบเธอมานานแล้ว แต่งงานกับเขาได้ไหม แล้วเขาจะช่วยเธอเอาหวินเยียนเข้าคุก ความสิ้นหวังในตอนนั้นทำให้นางเอกตัดสินใจตอบตกลงแต่งงานกับชิงโจว 3 ปีต่อมา นางเอกคิดว่าชีวิตแต่งงานของเธอกับชิงโจวจะราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดี แต่เธอคิดผิด วันนี้นางเอกมาหาชิงโจวที่บริษัท เธอกลับได้ยินเรื่องที่ทำเอาช็อกสุดขีด ชิงโจวกำลังคุยกับลูกน้องของเขา โดยมีนางเอกแอบฟังอยู่ ลูกน้องเตือนสติเขาเรื่องหวินเยียน บอกว่าชิงโจวไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับหวินเยียนอีก ชิงโจวสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา ให้นางเอกเข้าใจว่าหวินเยียนกำลังชดใช้ความผิดอยู่ในคุก ทั้งที่ความจริงหวินเยียนอยู่ดีมีสุข และที่สำคัญคนที่ชิงโจวรักไม่ใช่นางเอก แต่เป็นหวินเยียน ชิงโจวแต่งงานกับนางเอก เพราะต้องการปกป้องหวินเยียน นางเอกยิ่งได้ฟังก็ยิ่งแค้นใจ ที่แท้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่าทางรักเอาใจใส่เธอล้วนเป็นเรื่องหลอกลวง คืนนี้ชิงโจกลับบ้านแล้วบอกนางเอกว่าหวินเยียนกำลังจะถูกปล่อยตัวออกจากคุก เขาหวังว่านางเอกจะปล่อยวางเรื่องในอดีตได้ เพราะบริษัทของเขากำลังจะลงทุนร่วมกับตระกูลเฉินของเฉินชวน นางเอกบอกชิงโจว่าไม่ต้องเป็นห่วง ชิงโจขอตัวออกไปรับสาย ด้านนางเอก เธอจึงหยิบเอาโน้ตบุ๊กของเขาขึ้นมาเปิดดู เธอพบว่ารหัสผ่านโน้ตบุ๊กคือวันเกิดของหวินเยียน นางเอกไล่ดูโพสต์ของหวินเยียน เธอยังพบว่าชิงโจโอนเงินให้หวินเยียนใช้เดือนละล้าน ในโน้ตบุ๊กยังมีรูปคู่ของพวกเขา นางเอกหันไปมองรูปแต่งงานที่แขวนอยู่บนผนัง คนที่เขาต้องการไม่ใช่เธอ แต่เป็นหวินเยียนต่างหาก นางเอกโทรจองตั๋วเครื่องบิน เธอจะไปจากที่นี่อีก 3 วันข้างหน้า วันต่อมานางเอกก็มาจัดการเอกสารที่สถานีตำรวจ ก่อนหน้านี้เธอให้ชิงโจวเป็นตัวแทนจัดการคดีของอวินเยียนแทนเธอ แต่ตอนนี้เธออยากจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ตำรวจกลับบอกนางเอกว่า เอกสารถูกยื่นไปแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ นางเอกเลยขอสำเนา เธอบอกตัวเองว่าหลังจากที่เธอจัดการชิงโจวแล้วเสร็จ เธอจะลากอวินเยียนเข้าคุกให้ได้ นางเอกไปที่บริษัทของชิงโจว กลับได้ยินพนักงานเม้ามอยกัน เรื่องที่อวินเยียนอยู่กับชิงโจว ชิงโจวยังซื้อของแบรนด์เนมให้อวินเยียนด้วย นางเอกเดินเข้าไปในห้องทำงานของชิงโจว ได้ยินชิงโจวคุยกับอวินเยียน พอชิงโจวรู้ตัวว่านางเอกมา เขาสะดุ้งตกใจ พยายามบอกนางเอกว่า เขาแค่อยากรู้ความเป็นอยู่ของอวินเยียน ก็เลยเรียกมาคุยเท่านั้น นางเอกรู้เวลานี้เธอไม่ควรเปิดเผยว่าตัวเองรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไร นางเอกขอตัวกลับบ้าน ชิงโจววิ่งตามนางเอก หวินเยียนรั้งเขาไว้ไม่ทัน ชิงโจวบอกนางเอกว่า เรื่องในอดีต เขาขอให้เธอปล่อยวางได้ไหม นางเอกรับปากเขาในเมื่อมันผ่านไปแล้ว เธอก็จะพยายาม ชิงโจวแสดงสีหน้าดีใจออกมา เขาบอกนางเอกคืนพรุ่งนี้ ให้เธอไปงานเลี้ยงฉลอง ความร่วมมือบริษัทกู้กับบริษัทเฉินพร้อมกับเขา นางเอกตอบตกลง วันงานมาถึง นางเอกเดินเข้าไปในงานเลี้ยง เธอได้ยินชิงโจวประกาศว่าจะยกโครงการในบริษัทของเขาครึ่งหนึ่ง ให้อวินเวียนดูแล นอกจากนี้โรงแรมในต่างประเทศทั้งหมดของตระกูลเขา ก็จะเป็นของอวินเยียนเช่นกัน ทุกคนที่ได้ยินต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชิงโจวกับเฉินชวนต่างพากันเอาใจอวินเยียนไม่เหมือนนางเอก อวินเยียนเห็นนางเอกเลยเดินเข้ามาทักทายและเยาะเย้ยจึงถูกนางเอกตบหน้า สองหนุ่มตกใจมาก รีบเข้ามาประคองอวินเยียน อวินเยียนแสดงท่าทางอ่อนแอ ขอโทษนางเอกที่พูดไม่ถูกหู ชิงโจวต่อว่านางเอกและไล่เธอออกจากงาน นางเอกกลับถึงบ้าน ชิงโจวส่งข้อความมาขอโทษนางเอก เขาบอกว่าที่เขาดุเธอในงานเลี้ยง เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าตระกูลเฉินแทนนางเอก นางเอกหัวเราะออกมา คนที่เขาแสดงให้ดูคือเธอต่างหาก เขาเสแสร้งแสดงความรักอันลึกซึ้งกับเธอมา3 ปี มันถึงเวลาต้องจบแล้วล่ะ นางเอกหยิบกรรไกรขึ้นมา ตัดรูปแต่งงานทิ้ง จากนั้นเธอก็นั่งรอชิงโจกลับมา เพื่อเซ็นใบหย่าจนถึงเช้า แต่เขาก็ไม่โผล่หัวมาสักที นางเอกเลยโทรหาเขา ปรากฏว่าชิงโจเฝ้าอินเยียนอยู่ที่โรงพยาบาล พยาบาลเมาส์กันอย่างสนุกปาก เพียงแค่มีรอยขีดข่วนบนหน้าของอินเยียน ชิงโจก็ตามหมอเฉพาะทางมารักษา เสียเงินไปหลายล้าน ชิงโจกลัวนางเอกได้ยิน เขาขอวางสายจากนางเอก นางเอกบอกเขาว่าไปทำธุระของเขาให้เสร็จเถอะ นางเอกนั่งรอเขามาทั้งคืน และเธอไม่อยากรออีกต่อไปแล้ว นางเอกลงนามในเอกสารหย่าร้าง ตั้งทิ้งไว้บนโต๊ะ พร้อมแหวนแต่งงาน และเธอได้จ้าง messenger เอาเอกสารที่ชิงโจปลอมแปลง เพื่อให้อินเยียนพ้นผิด ไปส่งให้เขาที่บริษัท จากนั้นนางเอกก็นั่งรถไปสนามบิน ขึ้นเครื่องไปต่างเมือง ลูกน้องของชิงโจได้รับเอกสาร รีบมาหาเจ้านายที่อยู่โรงพยาบาล แล้วบอกว่านางเอกรู้เรื่องที่ชิงโจปกปิดแล้ว ชิงโจตกใจมาก ขณะที่หวินเยียนอมยิ้มด้วยความดีใจ ลูกน้องบอกชิงโจ หากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ บริษัทของพวกเราพังยับแน่ วินเยียนทำหน้าซื่อบอกชิงโจว่า ให้เขาไปจัดการเรื่องที่บริษัทก่อน เธออยู่คนเดียวได้ เธอไม่เป็นไร ชิงโจกลับบอกให้ลูกน้องไปตรวจสอบแทนเขา หลังลูกน้องจากไป หวินเยียนเริ่มพูดจาใส่ร้ายนางเอก เธอคิดว่าเขาจะเชื่อเธอ แต่ชิงโจกลับต่อว่าเธอ และขอตัวออกไปโทรหานางเอก แต่เขาไม่สามารถติดต่อนางเอกได้ ชิงโจเลยรีบกลับบ้าน เขากลับพบเพียงบ้านที่ว่างเปล่า บนโต๊ะยังมีหนังสือหย่าที่นางเอกทิ้งไว้ ชิงโจเข่าทรุด เขาเสียใจมากที่นางเอกจากไป เขาดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ พยายามโทรหานางเอก แต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด เลยเรียกลูกน้องมาคุย ลูกน้องบอกให้ชิงโจยอมแพ้ ดีแค่ไหนแล้วที่นางเอกไม่เอาชิงโจเข้าคุก เรื่องที่เขาปลอมแปลงเอกสาร ชิงโจบอกลูกน้อง เขาไม่สน เขาอยากเจอนางเอกอีกครั้ง ต่อให้ต้องเข้าคุก เขาก็ยอมแลก ลูกน้องบอกชิงโจว่า เคยเตือนเรื่องนี้ไปแล้วหลายครั้ง การแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ชิงโจบอกว่าที่เขาทำไปเป็นเพราะหวินเยียนไม่ผิด หวินเยียนไม่ได้ตั้งใจชนแม่ของนางเอกสักหน่อย ลูกน้องบอกชิงโจ ในทางกฎหมาย ชิงโจไม่สามารถเอาความรู้สึกของตัวเองมาตัดสินเรื่องนี้ได้ เดิมทีเรื่องนี้ควรเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม อีกทั้งหลักฐานทั้งหมดก็ชี้ไปที่หวินเยียนว่าเป็นผู้กระทำผิด นางเอกคือผู้สูญเสียโดยตรง แต่ชิงโจกลับไม่เห็นใจนางเอกสักนิด หลังได้ฟังลูกน้องพูด ชิงโจก็ได้สติ รู้ตัวว่าตัวเองทำเลวกับนางเอกมากแค่ไหน เขาร้องไห้เสียใจ เปิดแชทเก่าๆของนางเอกอ่าน นางเอกเดินทางมาถึงจุดหมาย เฉินถิงเชิงเป็นคนมารับนางเอกที่สนามบิน เขาคือเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานาน เฉินถิงเชิงพานางเอกมาดูห้องพัก เขาเห็นข่าวที่ชิงโจวเรียกคืนหุ้นกับโรงแรมที่ตั้งใจจะโอนให้หวินเยียน เลยเปิดให้นางเอกดู นางเอกกลับบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ตอนนี้เธออยากพักผ่อนทำใจให้สบายที่สุด ชิงโจวเอาเบอร์ของใครก็ไม่รู้โทรหานางเอก พอนางเอกได้ยินเสียงของเขา เธอรีบกดวางสายทันที เฉินถิงเชิงบอกนางเอกว่าการหลบแบบนี้ไม่ใช่วิธีแก้ไขปัญหา ชิงโจวไปหาตำรวจเพื่อตรวจสอบที่อยู่ของนางเอก แต่ตำรวจบอกว่านางเอกได้ยกเลิกฐานข้อมูลตัวเองไปแล้ว ชิงโจวตกใจมาก เขาขอร้องตำรวจ เขาอยากรู้ที่อยู่ของนางเอกจริงๆ ตำรวจเลยยอมค้นให้ และพบว่านางเอกเปลี่ยนไปใช้ชื่อโจวจืออี ชิงโจวรีบโทรหาลูกน้อง ตามหาที่อยู่ของนางเอก จนพบว่าเธออยู่ที่ไหน ระหว่างที่เขากำลังจะไปหานางเอก หวินเยียนได้โทรมา เธอบอกเขาว่าแผลของเธอติดเชื้อ มาอยู่กับเธอได้ไหม เฉินชวนลางานมาอยู่กับเธอไม่ได้ เธอมีแค่เขา ชิงโจกลับบอกว่าเขาไม่ว่าง วินเยียนสงสัยท่าทีของเขาที่เปลี่ยนไป เพราะนางเอกพูดอะไรกับเขาหรือเปล่า ถึงทำให้เขาเย็นชากับเธอแบบนี้ ถ้าหากนางเอกพูดไม่ดี อย่าไปเชื่อนะ ให้นางเอกมาหาเธอ แล้วเธอจะขอโทษนางเอก จะรับผิดชอบทุกการกระทำของตัวเอง ชิงโจวต่อว่าหวินเยียน นางเอกไม่เคยพูดเรื่องไม่ดีของหวินเยียน มีแต่หวินเยียนนั่นแหละที่กล่าวหานางเอก แม้แต่คำว่าขอโทษสำนึกผิด เขายังไม่เคยได้ยินหวินเยียนพูดกับนางเอกเลย เรื่องอุบัติเหตุในครั้งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง หวินเยียนน่าจะรู้อยู่แก่ใจตัวเองดี และยังมีเรื่องที่คนเมาส์นางเอกในเน็ตอีก เขาให้เวลาแค่3 วันไปจัดการเรื่องพวกนี้ให้เสร็จ ไม่งั้นเขาจะลงมือเอง วินเยียนกัดฟันกรอดที่ไม่สามารถควบคุมชิงโจได้เหมือนเมื่อก่อน ในเวลาต่อมาชิงโจได้เจอนางเอกสมใจ ทั้งสองคนระเบิดอารมณ์ใส่กัน คนหนึ่งต้องการอธิบายและขอโทษที่ทำผิดไป แต่อีกคนไม่อยากฟัง นางเอกบอกว่าเขาทำเหมือนเธอเป็นคนโง่ ให้เธอใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่เขาขีดไว้ หากเขาไม่สามารถเอาแม่ของเธอกลับคืนมา แล้วส่งหวินเยียนเข้าคุกได้ ก็อย่ามาเจอเธออีก เฉินทิงเชิงเชิญชิงโจออกจากร้านอาหาร แต่ชิงโจบอกว่าเขาเป็นลูกค้า เขามีสิทธิ์รับประทานอาหารในร้านนี้ได้ นางเอกบอกให้เฉินทิงเชิงปล่อยชิงโจไป ตราบใดที่ไม่ทำลายธุรกิจของเฉินทิงเชิงก็พอ นางเอกเอาโทรศัพท์ของแม่เธอให้เฉินถิงเชิงดู เธออยากให้เขาช่วยกู้ข้อมูลในโทรศัพท์ ไม่นานจากนั้นวินเยียนมาหานางเอกถึงที่ และหาเรื่องจนถูกนางเอกตบ ชิงโจวิ่งเข้ามา วินเยียนจึงฟ้องบอกว่าเธอถูกนางเอกทำร้ายและสาดน้ำชาใส่ แต่ครั้งนี้ชิงโจไม่เชื่อเธอ ชิงโจบอกให้วินเยียนขอโทษนางเอกซะ เขาแต่งงานกับนางเอกมา3 ปี ย่อมรู้ดีว่านางเอกเป็นคนแบบไหน วินเยียนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เธอแสดงความน้อยใจออกมา ชิงโจกลับบอกให้เธอออกไป ชิงโจคว้ามือนางเอกมาจับ แต่นางเอกสะบัดหนี เธอบอกเขาว่าให้เขาหาเวลาลงนามในข้อตกลงการหย่าร้างซะ แผนช่วยเหลือวินเยียนของเขาสำเร็จแล้ว ก็ควรคืนอิสรภาพให้เธอ จะมาขอคืนดีทำไม อีกอย่างการกระทำของเขาและวินเยียน เธอจะไม่ปล่อยให้รอดพ้นจากการลงโทษตามกฎหมายแน่ ชิงโจบอกนางเอก เขาจะไปสารภาพความผิดกับตำรวจ ยกโทษให้เขาได้ไหม ชิงโจรีบโทรหาตำรวจทันที และพูดความจริง เล่นเอาวินเยียนอึ้งไป วินเยียนบอกนางเอก เธอไม่ได้ตั้งใจ ชนแม่ของนางเอกจริงๆ นางเอกผลักวินเยียน คำพูดพวกนี้ให้เอาไปพูดกับตำรวจ อย่ามาพูดกับเธอ วินเยียนติดต่อหาเฉินชวนขอความช่วยเหลือ ตำรวจกับเฉินชวนมาถึงพร้อมกัน ตำรวจประสงค์พาตัววินเยียนไป วินเยียนไม่ยอม เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจชนแม่ของนางเอก หากอยากจับเธอเข้าคุก ก็ต้องมีหลักฐาน เฉินถิงเชิงเดินมาบอกนางเอกว่า เขากู้ข้อมูลในโทรศัพท์แม่นางเอกได้แล้ว แม้จะได้เพียงบางส่วน แต่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าวินเยียนเจตนาฆ่าแม่ของนางเอก นางเอกเปิดดูหลักฐาน เป็นคลิปเสียงที่วินเยียนด่าทอแม่นางเอกก่อนขับรถชน ทุกคนที่ได้ยินต่างพากันตะลึง เฉินชวนตบหน้าวินเยียนเข้าอย่างจัง เขาไม่คิดเลยว่าคนที่เขาแต่งงานด้วยจะโหดร้ายขนาดนี้ เฉินชวนประกาศต่อหน้าทุกคน การแต่งงานระหว่างเขากับวินเยียน สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ครอบครัวเขาไม่สามารถยอมรับฆาตกรได้ วินเยียนไม่ยอม เขาจะทิ้งเธอได้ยังไง ชิงโจเองก็พูดขึ้นมา ว่าเขาอยากได้เงินที่เคยโอนให้วินเยียน ทุกบาททุกสตางค์คืน วินเยียนช็อก เงินพวกนั้นเธอใช้ไปหมดแล้ว เธอจะหามาคืนให้เขาได้ยังไง วินเยียนฟูมฟายทำไมทุกคนถึงปฏิบัติกับเธอแบบนี้ ลูกค้าคนอื่นๆที่นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ในร้าน นั่งดูเรื่องนี้ด้วยความสนุกสนาน และเอาไปเมาส์กันในโลกอินเทอร์เน็ตจนขึ้นเทรนด์ดัง ตำรวจจับตัววินเยียน แต่เธอก็ได้หนีไป ชิงโจคุกเข่าสำนึกผิดต่อหน้านางเอก ขอร้องนางเอกให้อภัย แต่นางเอกบอกเขาว่า ชั่วชีวิตนี้ เธอไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก ไม่นานจากนั้น ลูกน้องโทรบอกชิงโจว่า จากข่าวของหวินเยียนทำให้ตอนนี้ บริษัทของเราล้มละลายแล้ว บริษัทของเฉินชวนเองก็ไม่ต่างกัน สองหนุ่มเข่าทรุดไปแทบไม่ถูก เฉินถิงเชิงไล่พวกเขาทั้งสองคนออกจากร้าน แล้วหันมาถามนางเอก พวกเขาได้รับผลกรรมของตัวเองแล้ว นางเอกจะให้อภัยหรือเปล่า นางเอกตอบว่าไม่ พวกเขามีราคาที่ต้องจ่าย นางเอกกระซิบบอกบางอย่างกับเฉินถิงเชิง ในเวลาต่อมา งานแต่งของนางเอกกับเฉินถิงเชิงก็ได้ถูกจัดขึ้น ระหว่างที่ทั้งสองคนต้อนรับแขกที่มาแสดงความยินดี วินเยียนแอบเข้ามาในงาน และวางยาใส่ในอาหารของแขก จนทำให้แขกถึงกับท้องเสีย นางเอกขอเช็คกล้องวงจรปิดกับทางโรงแรม และเห็นภาพที่วินเยียนวางยา เธอจึงแจ้งตำรวจ วินเยียนถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้ เธอโดนข้อหาวางยาแขก 60 คน วินเยียนปฏิเสธ เธอใส่ยาไปแค่โต๊ะเดียว แต่ไม่มีใครเชื่อ วินเยียนเลยอาละวาด เธอบอกนางเอกว่า ใช่ เธอเป็นคนฆ่าแม่นางเอกเอง แต่เธอมีเหตุผล แม่ของนางเอก เป็นคนที่ชอบดูถูกคนจน มองเธอเหมือนคนรับใช้ รังแกเธอทุกครั้งที่สามารถทำได้ ใช้เธอเหมือนหมูเหมือนหมา นางเอกอาจจะไม่เชื่อ แต่นี่แหละ คือตัวตนที่แท้จริงของแม่นางเอก พวกเราเติบโตมาด้วยกัน แต่มีแค่เธอที่จนและโดนดูถูก นางเอกพูดกับวินเยียน แม่ของเธอเนี่ยนะ ดูถูกวินเยียน ใครกันให้ที่อยู่อาศัยกับวินเยียน ทั้งยังส่งเรียน วินเยียนยังไม่รู้จักสำนึกอีก สิ่งที่เธอได้รับ วินเยียนล้วนได้เหมือนกัน วินเยียนไม่เชื่อและไม่สำนึกผิด เธอโวยวาย ขอให้นางเอกไม่ตายดี พิษที่เธอวางจะทำให้นางเอกตายช้าๆ นางเอกจึงเฉลยความจริงว่า วันนี้ไม่มีใครในงานถูกวางยาพิษทั้งนั้น งานแต่งนี้เป็นละครฉากหนึ่งที่ถูกจัดขึ้น เพื่อจับกุมตัววินเยียน วินเยียนมองหน้านางเอกอย่างเอาเรื่อง เธอไม่เชื่อ และจะเข้าไปทำร้ายนางเอก แต่ถูกตำรวจกันไว้ ตำรวจพาตัววินเยียนไปสอบสวน วินเยียนถูกตัดสินจำคุก 20 ปี นางเอกกับเฉินถิงเชิงไปเยี่ยมเธอในห้องขัง วินเยียนไม่สำนึกผิด และยังสาปแช่งให้นางเอกพบเจอแต่ความวิบัติ ขณะที่ชิงโจวติดคุก1 ปีเพราะช่วยเหลือวินเยียนกระทำผิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชิงโจวช็อก กลายเป็นคนเสียสติ นางเอกนั้น เธอก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเฉินถิงเชิง เขาเป็นคนที่ดี คอยช่วยเหลือนางเอกทุกอย่าง เธอคิดว่าเขาเหมาะสมที่สุดในการเป็นคู่ชีวิต เฉินถิงเชิงไม่ใช่คนใจโลเล เขาชอบนางเอกมาตั้งแต่สมัยเรียน คอยแอบมองนางเอกอยู่ห่างๆ และเมื่อได้มาครอบครอง เขาก็ดูแลนางเอกเป็นอย่างดี